5ตัวด้วยครับเอาเรื่องจัด เก็บทุนไป โอเคโอ้โหไม่มีมาตัวไหนอีกตัววะได้แล้วเนี่ย เออเลข10มาเลข10มา เลข10ไม่ลงเลยวะ9ซูซิมา ซูซิไม่ลงฮะ อีกทั่ว เฮ้ยเต็มเลย เฮ้ยแมวตัวแรกมาแมวแถวแรกมา โอ้โหแถวแรกแมวไม่ลงอะไรวะ พลาดเลย โอ้โหพี่ดูนี่คูณลงโคตรเยอะ ไหลสักหน่อยเถอะ พี่ เอ้ยไหลหมุนสักไม้ได้ไหม ค่อยไหลค่อยไหล โอเค เอาฟรีซ้ำด้วยว่ะ เอาเรื่องจัด ฟรีซ้ำเฉยเลยครับพี่พงเทพ ฟรีซ้ำเฉยเลยครับ3 12 11สีแดงมาแถวหน้าโอ้โหไม่มาอีกอะ มันชอบเรียงให้เต็มหน้าแล้วก็แถวหน้าไม่ลงด้วย ถ้าแตกไหมเดียวมอง เออเจมาแตกก็แน่เลยกูว่า แตกดิ แตกดิ โอ้โห ไหลอีกหน่อยไม่ได้นี่นาย สวีดัตน้องปัดสวัสดีครับผม น้องปัดทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้ามาดูพี่เลยมีผัวแล้วแน่เลยน้องปัดอ่ะใช่ไหม ถึงหมื่นไหมเนี่ยจะถึงหมื่นไหมเนี่ย6เจลงมา3เจลงมา มาดูแต่พี่ไม่สนใจ เอ้า ก็พูดอยู่นี่ไงไม่สนใจอะไรวะ โอ้ไหลสักหน่อยไม่ได้หรือไงลูกพี่11 20หมดไปเท่าไหร่วะ โอ้โหไหลไปแค่เนี้ย โอ้โห โอ้โหจริงอ่ะไอแมว โอเค มาวงมาวะอะไร อ๋อขอโทษ
เขาขอโทษได้ไหมเต็ง
หมดแล้วครับผมไม้นี้ 6,256 บาทครับผม